นิมิตเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอค่ายเปิดการอบรมกลุ่มเสี่ยงณบัดนี้ค่ะ
ทุกคนพร้อมเนาะพร้อมที่จะพอโรงเรียนวัดทองทั่วด้วย ต้องตอบให้ถูกทั้งชื่อและนามสกุล เมื่อกี้ลุงหมอบอกแล้วว่าถ้าฟังอย่างมีสติมีรางวัล ใครตอบได้ยกมือ ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวอยู่นะครับ กติกาคือว่าเมื่อได้ยินเสียง สัญญาณนกหวีดเป่าปิดให้ทำการฉีกกระดาษหนังสือพิมพ์ให้เป็นรูปตัวช้าง เอาตัวช้างที่ใหญ่ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดอวัยวะครบถ้วน ช้างมีอวัยวะอะไรบ้าง อย่าเพิ่งฉีกอย่าเพิ่งฉีกกติกา ได้ยิน เอาเงียบครับเงีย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 บ ฟัง นะครับ ได้ยินเสียงนกหวีด เป่าปิดให้ฉีกและเมื่อได้ยินเสียงนกหวีดเป่าปิดให้หยุดแล้วส่งต่อมาให้คนหน้า ฉีกต่อ ใช้เวลา10 วินาที เอาส่งไปด้านหลังก่อนทุกคนทั้งแถวส่งไปด้านหลังก่อน ช้างต้องตัวใหญ่ที่สุด ช้างตัวใหญ่ที่สุด ฟังนะครับฟัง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  ได้ยินเสียงนกหวีดเป่าปี๊ดให้ฉีก ได้ยินเสียงนกหวีดเป่าปี๊ดยาวให้ส่งต่อ
เราจะดูเรื่องสถานการณ์ไข้เลือดออกก่อน นะครับ ไข้เลือดออกตำบลจันทนิมิตรเอาตำบลจันทนิมิตรพอนะเอาแค่ตำบลเราพอมีใครบ้านอยู่ที่อื่นบ้าง อยู่นอกตำบลจันทนิมิตรมีไหม เยอะไหม แล้วมีตำบลอะไรบ้างอ่ะอยู่อำเภอเมืองเปล่า ทับพาท่าช้าง คลองขวาง